อนคลายไม่ต้องเกร็ง ดึงคอยืด
อืม
เป็นไง
ลั่นทั้งตัวเลย
คอก็ลั่นเนาะ
ค่ะ
มีแฮงบ่
มีแห้ง
เจ็บบ่
ของแท้
ปวดคอบ่าไหล่ร้าวชาลงแขนเนาะ
ทิ้งไม้แล้วเหรอ
หมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทบ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นได้ประมาณสักกี่เดือนนะ
เป็นมาตั้งแต่เดือนกุมภา
ต้นเดือนเนาะก็ประมาณ
ค่ะ
4-5 เดือน ค่อยๆลุกขึ้นครับ
โอเค
หย่อนขาลง มือประสานกันไว้ท้ายทอย จ้ะกางออกก้มลง ยืดผ่อนคลายไม่ต้องเกร็ง นอนนอนยืด อุ้ย เป็นไงบ้างอาคายออก <laughs> มีแห้งวะ
ลั่นเลยมีแหง
สว่างเลยสาวโรงงานก้มเยอะ ต้องไปรักษาให้มันถูกจุดมันถึงจะเบาขึ้นแบบนี้พี่ถึงจะดีขึ้นเยอะ แต่เราก็ต้องบริหารตัวเองกายบริหารยืดเหยียด อ้าวเช็คดูอีกทีนึง เช็คดูประเมินดูเต็มร้อยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอาการ โอ้หันได้แล้วไม่เหมือนหุ่นยนต์แล้วก่อนมานี่คอแข็ง
มาเหมือนหุ่นยนต์เลย
มันแข็งหมดเลยอันนี้มันหันได้เยอะ
โอ้โห
เป็นไงก้มดูซิก้มแต่ปลายเท้าก้มง่ายขึ้นอีกไหม
ได้ค่ะ
เบาเนาะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลองเดินลองอะไรยกแขนยกอะไรมือไขว้หลัง
เบาโล่งเลย
ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ประเมินดูซิ
มา ตอนมาให้ ปวดมากเนาะ80%ตอนนี้โอ้โหโล่งมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือไม่ปวดแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าดีขึ้นถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ประเมินให้หน่อยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อาการเราความรู้สึกเราก่อนก็ได้
ขอก็ ขอเปอร์เซ็นต์หนึ่ง99%ได้ไหมอ่ะมันโล่งมากเลยอ่ะ
มันโล่งเบาไม่เหมือนก่อนมา
ใช่ค่ะ ใช่มันโล่ง
แต่ก็ต้องเนี่ยยืดเหยียดการบริหารยืดบ่อยๆทุก1 ชั่วโมงทุก2 ชั่วโมงยืดค้างไว้20 วิซ้ายขวา หน้าหลังก้มหน้าหน้าบีบนวดคอประจำทายาหมอง
รู้สึกแบบว่า
ซื้อแผ่นประคบไฟฟ้ามาประคบอุ่นๆที่คอ
ค่ะ
อ่ะโอเคพี่ให้ส่งให้เซาจ้ะครับผม
ค่ะ สาธุ
ครับจากคลิปเมื่อกี้นะครับก็จะมาขยายความเพิ่มพี่เพิ่นก็เป็นสาวโรงงานเนาะแต่ละวันก็จะก้มทำงานหนัก ก้มทั้งวันนะครับก็เลยมีอาการปวดคอนะครับปวดคอเรื้อรังนะครับ ไม่หายสักที หมอก็เลยเอ็กซเรย์ดูก็ผลปรากฏว่าหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะครับ ก็จะมีอาการร้าวชานะครับ เพิ่นก็อยู่ไกลนะครับ มีโอกาสเพิ่งได้มานะครับ เห็นผมใน TikTok นะครับ ก็เลยเอาเข้ามารักษา แต่ก่อนที่เราจะทำการดึงดัดกระดูกดึงคอไปเมื่อกี้นะครับ เราจะต้องมีการตรวจประเมินซักประวัติให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการกรอกเลือดกรอกโลหิตนะครับ ใช้แก้วบำบัดสะกิดเอาเลือดเสียออก แล้วก็นวดกดจุดคลายกล้ามเนื้อแล้วนะครับ ถึงจะมาดัดกระดูกในขั้นตอนสุดท้าย ผมจะไม่ได้ดัดกระดูกอย่างเดียวนะ ตามคลิปที่บอกนะ อธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ มันต้องทำหลากหลายอย่าง อันนี้ก็ทำประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม หมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลครับ ขอให้หายป่วย หายปวดไวๆ นะครับ